สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ
สี่โมงกว่า
อ่า เย็นนี้นะครับ ถือว่าเย็นนี้เลยกันเลยแล้วกันนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็อ่าได้คนงานมาแล้วนะครับ นี่ครับ อยู่ข้างหลังก็มีอีกนะครับ ข้างหลังก็จะคนจะคนก็ไง
หกหก
มาหกคนครับผมแก้วนะครับ แต่ที่ลงไกลไก่พี่น้อง ออกจากกาฬสินธุ์มาแล้วเอ่อ น่าจะอยู่ประมาณสี่สิบกิโลได้แล้วนะครับ ยังไม่ถึง อ่าหน้างานเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอสหัสขันธ์นะครับนี่
มามาใช่แล้วไฟ
นี่
ไฟแดง
ใส่ไฟแดง
แล่นลงไปที่มีสี่แยกไฟแดง
ไฟแดงอยู่กลาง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 ๆนี่เถอะเออเดี๋ยวเห็นอะไรแล้วเขาคิดไส้เถอะ
เออ เออเอาเลี้ยวซ้าย
เขาคิดไส้เถอะคิดไส้ก่อนยังเลี้ยวไส้กันบ่
ครับครับ
บ่บางทีอ่ะมันแคบนะ
เออ
เขาต้อง
ไฟแดง
ปล่อยเกียร์ว่างลงไปรถนะโอ้ลงงอครับพี่น้อง
ว่าเลย
โอ้บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกคาเกียร์ก่อน หามันเบรกไว้อยู่
เนี่ย มั่วครับไอ้นี่มั่วสั้นนี่
ว่างั้นก็บืนขึ้นมาจนว่างั้นพี่น้องเอ้ยนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยเขาว่า เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปลงห้วยครับ ข้ามสะพานเทพสุดานะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูสะพานเทพสุดานะครับตอนนี้ก็ เราอยู่ที่สหัสขันธ์อยู่นะครับ นี่เลี้ยวไส้นี่แหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว วันนี้ได้ขับรถถนัดถนัด เดี๋ยวมองใดนั่นสิหยิบไม้เบิ้งน้ำดอก อ่านี่ครับ จะใส่ไฟแดงเล่นไว้ไงนี่
ครับใส่ไฟแดง
เอาคือว่าหลบทางเขาเนี่ย คันคันไปนี่วิดบ่บ่วิด
นะ
บ่วิดต้องยืนพี่ละยืนนี่ละ
ว่ายืน
เพื่อเพื่อยืนนี่ก็บ่วิดนะ
เลี้ยวตรง ใส่โอเคครับ
นั่นอีหลี
ดีบ่
บ่วิด อี คันมันรถติดไฟแดงอ่ะมันก็บ่วิดแล้ว
เออ
โอ้ยเอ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 เสาไฟแดงเสาไฟแดง นี่ครับผมโอ้แดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้อง นะครับนี่ อ่าเมืองน้ำดำชาวกาฬสินธุ์ยินดีต้อนรับไปกัน นะครับ สะพานเทพสุดาไปครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสะพานเทพสุดาพี่น้อง นี่ยังไงเนี่ยมาอยู่ต้นนาเนี่ย มาหาเสียงอยู่กลางถนนวันนี้นี่ บ่คิดใส่แหเนาะ มาเกี่ยวครับ แซงให้เขา เอ้ แค่จะคิดใส่อะ แต่หาเสียงกระเรียนน้ำเส้นขาวๆอีกเลยเนาะ เนาะอันนี้เรียนอยู่กลางทางนู่นเลย
เนี่ย
ไปไกลไว้ไง
ว่าว่าไงเนี่ยเนี่ย นี่มันสิเลี้ยว
มัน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 นี่เป็นสะพานบักใหญ่เลยเจ้
ครับสะพานข้ามน้ำเขื่อนเนี่ย
ผมบ่เคยไปจักเทียนะเนี่ยเทียแรกนะครับ
เออ
ครั้งแรกนะครับผมจะได้เห็นสะพานเทพสุดาเนี่ย ผมถือเอาดีกว่า ครั้งแรกเลยครับ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับท่านผู้ชม ขนาดผมอยู่กาฬสินธุ์มาจักปีแล้ววะ โอ้สิว่าสิบปีแล้ววะ บ่เคยมาจักเทีย เขามู่เขาพามาเที่ยวกับบ่ได้มาน้ำเขา พาเมียบ้าน เขาไปคิมเขาแจกเนี่ยพามาอยู่เนี่ย
อืม
เขาพากันมาเออมามาเที่ยวพี่แหละ เขื่อนลำปาวพี่แหละ แบบบ่ได้มาน้ำเขาจักเที่ยจักเป็นจังได คือสิบ่มีหม้ออีกทีเนาะ คือมีซ้ำเนี่ย ได้บืนขึ้นนี่วะ
มี
นี่วะ
มี
ตรงยังเดียวเสียห้องบัดนี่
เออตรงไปมันที่เป็นสี่แยกแล้วยังเลี้ยวขวา
สี่แยกเลี้ยวขวาอีก
เออเลี้ยวขวาไปทางสะพาน
เออ โอ้เลี้ยวขวาไปทางสะพาน เอานึกว่ามันตรงไปแล้วก็พ่อสะพานเลยไหม
อ๋อ เรียน
จะได้เห็นง่ายบ่ท่านผู้ชมอดใจรอครับ
ไปแล้ว
นี่ครับ เลี้ยวขวานี่นี่เลี้ยวขวาตรงนี้
เออเออเลี้ยวขวาสะพานเทพสุดาเลี้ยวขวา ไป
ใส่มองเลี้ยวขวาไกลวะ
แล้วจะมี
นี่บ่นี่บ่
เออนี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
เออนี่แหละของโรงเรียนนี่เลี้ยว หัว
นี่ครับนี่ครับจะได้เห็นแล้วครับท่านผู้ชม
นี่สะพานเทพสุดาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาลงสะพานได้เดี๋ยวนะ
เออแล่นไปแล่นว่าสะพาน
จะได้เห็นพร้อมกันนี่แหละครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นในงานเกียร์สามแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นคือยังมันขึ้นเนินยังไงดอก
อืม แล่นลงห้วย
โอ้ ลงม้อยครับพี่น้อง โอ้โห สับเกียร์หาเลยครับทรงเลยพี่น้อง พอส่งไปขึ้นทางคุณยากอีกว่าแต่ยังมีเด็กน้อยเรียนตัดหน้าเด้อ <laughs> ใส่ขี่วันขี่หวกเด้ น่าเบิดแล้ว
ว่า ว่า
แหลมโนนวิเศษ
เออแหลม
นี่ครับ สะพานเทพสุดาอ่าเป็นขึ้นชื่อของเมืองกาฬสินธุ์เลยนะครับ กับอ่าเขื่อนลำปาวนะครับ แต่งเป็นเพลงเลยนะ เขื่อนลำปาวอย่างเนี้ยร้องมาเป็นแบบจินตลาไปร้องแต่ละ
ครับ
อืม
โอ้สาวเมือง กสิณอีก
อ่าเลี้ยวอีกเดี๋ยวนะ
เออเลี้ยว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 ซ้ายเออเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย อีกสี่กิโลพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะครับอดใจรอครับ พาท่านผู้ชมไปเที่ยวสะพานเทพสุดาครับผม เอาของไปลงคือคือมันเป็นหน้างานนะครับเป็นหน้างานมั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 นเป็นนี่อย่างไงเป็นเหตุนี่อย่าง
อ่าหน้างานมีถนนคอนกรีตลงเขื่อน
โอ้แสดงว่าเขาเป็นมันเป็นวิวเลยเดี๋ยวมันอ่ะ
เออมันสิเฮ็ดถนนลงเป็นที่ท่องเที่ยวอยู่
มีมีผู้สาวอ่ะ
มีก็มีผู้สาวไปเที่ยวล่องแพล่องหยัง
เดี๋ยวเป็นหวังร่องแพ้เลยเดี๋ยวน่ะ
มีแพ
โอ
อยู่สะพานนะครับทั้งสองฝั่งเลย
้ โอ้
สะพาน
ที่ได้เห็นผู้สาวน้ำพี่น้อง
เออ
นั่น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 มาแล้วผู้หนึ่งนั่น
เออ
เห็นว่านั่นน่ะ
<chuckles>
<laughs> ขึ้นหัวครับมาเนี่ย
ว่า
บ่วิดนะหัวหน้าเปลี่ยนเกียร์เลยวะ บ่วิดแท้ๆ
เฮ็ด
เกียร์ห้าในลงเกียร์สี่อยู่เนี่ยเพื่อเพื่อฮอดเกียร์สาม
ลากเกียร์
เออ ย้อนแสงหน่อยนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับ
ง้อลงง้อ
เกียร์สามแล้วพี่น้องโอ้ยผู้ใดว่าทางอีสานมันมีภูเขา
เออ
เบิ่งดู <laughs>
แม่น
จังวะ จะได้ขึ้นเกียร์สามกับพี่น้องเนี่ย
เออ
คนงานทั้งหลังฮอนแดดไว้แห้งแล้วล่ะ
บ่
ตอนนี้อ่าสี่โมงครึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
แดดบ่ร้อนปานใดดอก
สี่โมงครึ่งผมออกจากอ่าที่ผมถ่ายคลิปจากโมงก็ เก้าโมงนะครับผมอยู่อ่าปากซอง เก้าโมงสิบโมงนะครับประมาณนี้ แล้ววันนี้อันนี้ผมมาฮอดหน้าร้านผมมาถึง อ่า บ่ายสองห้าสิบนะครับมารอตั๋วประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเฮียเราเอาตั๋วให้บ่ายสาม
วิเศษ
สามสิบ
พาเทพสุดา
นะครับ แล้วก็มารับคนงานนะครับ สี่โมงตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งแล้วครับ สำหรับคนงานบ่ายสามครึ่งตัวเขาเรียนมานี่เป็นชั่วโมงแล้วที่นี่
ไม่
แม่นวะ
อ่ะเมื่อวาน
เพราะว่าเขาถามกันแต่ที่แรกมันอะไรกับบ่ายสามครึ่ง
ไปไปสามเดือน
อืมนี่มันสี่โมงครึ่งแล้วไหม
สี่โมงครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งเราท่านนอดหน้างานอยู่พี่น้อง จังวะ ไอ้เก้าเรียนน้ำหมู่บ้านนี่มีผู้สาวตัวไปยังไงวะคือมันท่านเรื่องเรียน
โอ้ยเดี๋ยวแล้ว สี่โมง
นี่ครับนี่ครับโอ้ยหอดง่ายบ่เนาะได้เบิ่งง่ายบ่เนาะพวกเจ้านี่เนาะ
ตามสะพานไปก็บ่โดนว่า
อ่านบ่
สะพาน
ไอ้เงาคือว่ากัดหอดพุ่นไฟโชว์บ่ดีโอ้ยบ่โชว์เด้อเนี่ยรถไฟ
เนี่ย
เออพุ่นมึงเหลือร้อยเศร้าอยู่ไหม รถข่อยมันได้เดี๋ยววะ
ของเจ้ามันของเรามันรถ เก่า
รถข่อยมันเสียบ <laughs> ขนาดเหยียบไม่ได้เหยียบอัดเอาอัดเอาเลยนี่พี่น้องนะครับย่านมันได้คำ
อ่า
นี่จะเหยียบเลยเหยียบเลยนะครับ ขึ้นหม้อก็อัดรถเลยนะครับ เสียงน้อยเสียงว้าวก็ดังอีก เบรกไปก่อนพี่น้องนี่บ่นี่บ่
เออแม่น
บ่แม่นว่ะ
ใกล้มา
ประมาณสิบห้านาทีนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ <laughs> นี่สะพานเทพสุดา นี่ครับ <laughs> ผมแมนนี่นะพี่น้องผมแมนนะครับ
ว่าไป
เป็นสะพานยาวนะครับสะพานยาวข้ามข้ามเขื่อนลำปาว นี่ครับอันนี้ก็คือหนังเขื่อนเนี่ยนะ
เนี่ย
มองที่คนมาเที่ยวมองเด้
เลย
เอาเราเราเดี๋ยวปูนมาลงในเขื่อนลงอยู่มองไหนวะ ฟังพุ่นนี้เนาะฟังพี่ เห็นปะ
เรียนนะฟัง ไม่ โคตรได้บ่
เดี๋ยวนี่แหละของพ่อใหญ่อันนี้แหละ
ยี่ยุ่งยน
เอาลงไว้ดีเครื่องนึงอ่ะไว้ในเขื่อนเครื่องนึง
โอ้
แล้วเอาไปลงกันหลังตลาดอีกเครื่องนึงอ่ะ
เออเออของของคนตก
อืม นี่ครับก็จะมีเอ่อ แบบ
นี่เลยนี่ก็ไม่ถึงสะพานเนี่ย
ขึ้นสะพานใช่อีก
นี่นะสะพานเดียวสุดานี่
ที่ขึ้นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวมาเนี่ยตรงไปเลยเดี๋ยว
เออเออ เออตรงมาเลยครับ
อันมองนี้เป็นหม่องท่องเที่ยวเดี๋ยวนะ
เออมองต้องเที่ยวมองเที่ยว
สัตว์ป่าเขื่อนลำปาวเขต
เออ เขตอนุรักษ์ห้ามจับห้ามสัตว์ป่าเนี่ยตรงมาเลยครับ
ห้าม
ถึงสะพานได้หรอ ถึงสะพานเดียวสุดาเนี่ย
ผมว่าจากทางพี่น้องก็คือคือกกักจังไง
เออตรงไปเลย
เออเพราะว่าเพราะว่าจากโค้งจากหยัง
เออ
บางที่อ่าอาจจะเป็นเขตชุมชนนั่นกับว่ารู้นะครับ ต้องคอยไปคอยมา
ไม่เกี่ยว
นี่ครับเราจะได้เห็นสะพานเทพสุดาแล้วครับท่านผู้ชม เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างที่พร้อม
เออ
โอ้นี่ครับนี่ครับพี่น้องเห็นแล้วโอ้โห ขึ้นเลยเด้อนะ
เออถึงสะพานเนี่ย ถ้าทางเป็นล่องแพ
ใช่
มีไว้ไอ้ช่างปลาไอ้ช่างปลา ไอ้ช่างปลา
เออ
ที่จะเลี้ยงปลา
นี่ครับ สะพานเทพสุดา
แม่
เนี่ยฝั่งนี้เป็นที่เขาเลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง
เดี๋ยวผมได้
นี่ครับเงาครับเนี่ยนะแม่นวะ
เงา
จากกิโลนะ
เฮ้ย มันก็หลายโลอยู่ว่านี่เงาเดี๋ยวดิ
โอ้โหไปแล้วครับ
ว่าเนี่ยเขาจะล่องแพ นี่เขาจะล่องแพนี่นี่
มีร้านอาหารพร้อมโอ้ข้างล่างนะ ท่านผู้สาวถ่ายรูปพี่น้อง
ฟังทั้งสองทางนั่นนี่แค่เดี๋ยวว่าเขาจะล่องแพ
เออลองแพ้ครับเงี้ยหน่อยอยู่กลางน้ำว่ามัน ว่ามันซุ่มปลาดิพี่น้องนะ
เห็นว่าฟังว่าเขาจะล่องแพ
อืม
ที่แค่ว่ากิน เฮ็ดแบบนี้
พาเมียมาเล่นจากมือหรอก
เนี่ย
นี่นะครับสะพานเทพสุดา
ฟังนั่นมี
โอ้ไกลนี่เลยสองกิโลได้เยอะหรอก
เงาเนี่ย
อยู่ครับ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็เพิ่งจะเคยมา นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยที่ที่ขี่เร็วนะครับไปเร็ว บ่เร็วว่าได้ครับมันจะหาโมงแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวอย่ามารีวิวมาถ่าย ทางนี้ให้เบิ่งดอกเดี๋ยวมีรถมีลาก่อน เออตอนนี้พอท่านได้มีรถมา
หารถจอดก็
โอ้โหห้ามรถจอดพร้อม
เออเพราะว่ารถมันเที่ยวมันแคบ
เอาแต่ทั้งนั้นบางคนยางเดี๋ยวบางคนแล่นออกร่างกายเดี๋ยว
เออ เออบางคนยาง ยางไล่ดูได้ยังไง
เอามอเตอร์ไซค์มาจอดมาได้เลย
มองใส่ เนี่ยใส่ใส่น้องมันแคบรถมันแดงมาไหมเดี๋ยวต้องเสีย
โอ้สะพานใหญ่อยู่เลยยาว
ยาว
โอ้คลิปนี้ยาวเลยนะครับก็เดี๋ยวผมขอตัดออกตัดก็ตัดออกเลย นะครับพอแอปตัดต่อตัดมาได้แล้ว ความจำเต็มนะครับต้องปล่อยไปเต็มๆเลย ครั้งแรกเหมือนกันนะครับนี่ที่ผมเคยมา สะพานเทพสุดานะครับได้ยินแต่ชื่อครับ สาธุเออยกมือใส่หัวก่อนพี่น้องบ่เคยเห็น นี่ครับกระชังปลาฝั่งนี้ นั่นนั่นผู้สาว
เอาจะไม่ถ่ายรูปได้ยังไง
เอากระจกขึ้นก่อนค่อยตีกู ไอ้ตีเขาตีครับวัยรุ่นวัยรุ่น นี่ครับ
หน่อยเรียน
เป็น เลี้ยงไหนว่าผมยาวตายเนี่ย
ยังเรียนเรียนเกี่ยว
นี่ครับก็ สุดแล้วนะครับโอ้เกือบจากนาทีว่ะ เกือบสามนาทีสี่นาทีเหนือแหลนพันนั่นนะ สะพานเทพสุดานะครับ อ่า นี่ครับ นี่ก็จะเป็นลานที่เขาเจ้ามาถ่ายรูปเนี่ยช่วงนี้มันหนาร้อนนั่นนี่มันก็แดดเผาเนี่ยนั่นอันนี้มันก็เลยบ่งามคือยังหน้าฝนเนาะพี่น้องหน้าฝนมันก็สิเขียวไปเบิดนี่เขาขายปลาขายอันนี้พร้อมซื้อปลาเมียไปฝากแม่ก่อนนะ
งานมากครับ
ใกล้ฮอดไปนี่เขา
ใกล้แล้วครับที่ตัวอีก
นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปคลิปหน้างานนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีคำพูดคำจาอะไรที่ผมพูดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ